เคล็ดลับความเก่งของบรูซลี ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมชายหนุ่มชุดเหลืองมีนามว่าบรูซลี ที่มีท่าปัดจมูกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถึงได้มีทักษะการต่อสู้ที่เก่งกาจและยังเป็นที่จดจำถึงขั้นเป็นตำนานระดับโลกได้จวบถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้หลายๆคนดำเนินชีวิตด้วยเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งทำให้เกิดความเสี่ยงต่างๆตามมาเช่นใจร้อนง่าย ขี้หงุดหงิด หรือทำให้ตัดสินใจอะไรที่ผิดๆเหตุเพียงเพราะว่าพวกเขานั้นขาดสิ่งที่เรียกว่าสติ Thailand Community เฟนพัทภูมิใจเสนอ กังฟูเป๋าฮื้อ หมัดระห่ำโลก กำกับภาพยนตร์โดยโกดฮันฟิล์มเจ้าสำนักเป่าฮื้อ เขาเป็นคนที่เกลียดอะไรอยู่ทางด้านขวาของเขามาก
แหมวันนี้อากาศดีจังนะคะเจ๊
อืมเห็นด้วยเหมือนกันเลยค่ะ
ชีชิวหัวกับหวังฟันเจ้าลูกสมุนของเป่าฮื้อ ฉีปี้เสาลูกสมุนมือซ้ายของเป่าฮื้อ
วันนี้จะไปถล่มสำนักไหนดีครับลูกพี่
เซินเจิ้นลูกสมุนที่สนิทที่สุดของเป่าฮื้อ
บอกกี่ที่เดินทางขวา
โอ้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 ขอโทษครับลูกพี่โอ้โอ้ไปแล้ว
เฮ้ยไอ้น้องเดินทางขวาพี่เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมยังไม่ทำเลยพี่โอ้ยโทษครับโทษครับไปอยู่ไม่เหลือแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยครับอ๋อสุดยอดเลยครับลูกพี่เอ้ยนับถือนับถือ
ท่านเจ้าสำนักสุดยอดมากเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันรับฝ่ามือหมัดลูกพี่เราได้
รับได้ไง
ไม่เห็นต้องใช้กำลังกันเลยนี่ บูชลี ลูกศิษย์หมัดเสี่ยงชุน
เฮ้ยมันรับหมัดเราได้เพราะเราลุย
ใจเย็นนะครับ ผมแค่จะไปซื้อไอติม
ก็บอกอย่าเดินทางขวา
โอ้ยโอ้ เตรียมรับมือ ขอ รับได้อย่างนั้นเหรอดี
เฮ้ย
หน่อยแน่ เก่งชิบหายจุกเลย
ซื้อมาปีนอรหันต์
ตีนอรหันต์
มานี่เลย
ออโต้
เฮ้ยไปดีกว่าแถวนี้มันเถื่อนอาจะ อุ้ยเจอเจ้าถิ่น
วิ่งเชิงครับเชิงหรือจะรับอะไรดีนอ
โอ้โหคนใหญ่เลย เก๊กฮวยเจ้าของร้านบะหมี่เจ้าสำนักเป่าฮื้อ
หรือจะแหลกไม่แหลกถ้าไม่แหลกหรือก็ออกล้างอ้วกปังเกะกะ
เออเส้นก๋วยเตี๋ยวของอาเต้นี่ยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิมเลยเหนียวนุ่มจงผูกคอตายได้เลย
เฉาก๊วยขาประจำของร้านเก๊กฮวย
เฮ้ยมองช่างมามองหน้าอยากมีเรื่องเหรอไอ้ยะ
เฮ้ยเฮ้ยโดดขึ้นมาทำไม เฮ้ยเฮ้ย
ฮัชชะ โอ้โห ดูท่าลีไม้ด้วยดูนี่ลูกถีบโอ้ยกระเจิกเลยเอาใหม่โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮยอ
เฮ้ย
อื้อจะมันรับปัดได้ด้วยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไรอ่ะ
เฮ้ยเจ้า
เฮ้ย เริ่มเหนื่อยนี่ไงใส่ของเอ้ย
โอ้ยจุกโอ้โห
คู่แม่ง
เดี๋ยวไอเด็กนี่นี่
ดูนี่ท่านี้สแลด เดะที่ตีคู่ โอ้เชิต อะ ช่วยด้วยเฮลมีอ้วสิแล้ว
กูไม่เกี่ยวนะมันลงไปเองนะ
เดี๋ยวนะ หรือเป็นใครวะ จ้า
ไว้มึงอีกคนนั้นเนี่ย
จะหนีไปไหนอ่ะ
นี่เลยหยุดด้วย2 นิ้ว
หรือทำได้ไงว้า
โอ้โห
ว้ามันทำได้ไงวะ
เฮ้ยเจ้า กูยืมหน่อยแล้วกันนะไม่คืนด้วย ชอบกินมากจะไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เอารับนะ
เฮ้ยทำไมกิ่งอย่างนี้เก็บลูกน้องเราหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย แม่งเหยียบตีนกู อุ้ยยังไม่รู้ตัว ไอ้ โอ้ยเหยียบตีนกูตั้งนานรับมันผิดได้ไงเนี่ยอุ้ย
คุณพอจะรู้ไหมครับว่าร้านไอติมไปทางไหน เฮ้ยท่าจะไม่ดีแล้ว
ยา
โอ้ยจุกเสียดแน่นเฟ้อโอ้แต่ไม่เลอเหม็นเปรี้ยวโอ้ ทำกันได้
นายน่ะไม่คู่ควรกับฉันหรอกนะ
ผิดเรื่องแล้วพี่ ดูท่าจะคุยไม่รู้เรื่อง
กระบวนท่าแมงหวี่เหินหาว
เอ๊ะ แปลกจังเลย อยู่ดีบรรยากาศก็เปลี่ยนไป
แหมคุณนี่มีฝีมือเก่งกาจใช้ได้เลยนะครับ ที่สามารถเอาชนะศิษย์ร่วมสำนักของกระผมลงได้นะ แต่นั่นน่ะยังไม่ใช่ของจริงหรอกนะ ผมขอแนะนำให้รู้จัก ขนมจีบ และซาลาเปา สองสุภาพสตรีท่านนี้จะมาจัดการคุณยังไงล่ะ
อยาก
ย่ะ ลุยเลยซาลาเปา
ได้ค่ะอยาก
ย่ะ
เดี๋ยวใจเย็น ผมไม่ทำร้ายเลดี้เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย อยากอยากอยาก
ใจเย็นโอ้ใจเย็นโอ้โอ้ใจเย็น
นานเลย ขอนั่งดีกว่า
โอ้
อ้อค่อยสบายก้นหน่อย
อยาก อยาก
โอ้
โอ้ย
อยาก
มันนี่เลย
อะ เฮ้ยหน่อยแน่
เฉาเฉา
หนังเหนียวจริงๆ
ซุปเปอร์คิกา อ่า
เออไม่นะซาลาเปา โอ้ยเอาสักทีไอ้ยะ
โอ้ยเบาโอ้ยเบาโอ้ยเบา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 โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้รัวมาไม่ยั้งเลยโอ้
อย่าอยู่เลยอย่า นี่แน่เออ
มันนี่เลยจับตัวได้แล้วไปนู่นเลย
เออ ว้าไอ้ยะ
หนังจีนในดันพูดเป็นญี่ปุ่น จบแล้วใช่ไหม
ยังไม่จบหรอกนะครับ แต่เพียงแค่มันยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะต้องออกโรงเท่านั้นเอง
งั้นผมขอตัวละ
โอ้ยยังไม่หายจุกเลยตั้งแต่ตอนเช้าอะ
อ้าวแม่งแอคนี่หว่า
ดูกันค่ะจี
นกกระเรียนเหินเวหา
โอ้ไม่นะไอ้คู่นี้
จ้า
โอ้โห โดนถีบแล้ว
พร้อมลุยไหมคะเจ๊ พร้อมลุยกันมานานแล้วค่ะคุณน้อง พวกเราลุย
โอ้ย วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม เฮ้ย ตั้งตัวกัน เจ้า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  คู่นี้ ได้ไม่ยอมเหมือนกัน
นี่แน่
จ้า มา
มันต่อยหนูอะเจ๊
หน่อยทำน้องฉันเหรอโดนนี่นกเรียนไล่ลำ
มันจะทำมันจะตั้งใจ
ลางไม่ดีแล้ว
เราสู้เขาไม่ได้เลยค่ะเจ๊
เจ๊ว่าเจ๊ไม่เป็นกังฟูแล้วเจ๊ไปเปิดร้านเสริมสวยดีกว่า
เฮ้ยสำนักนี้มันเป็นเพื่อนกับกรมอุตุไงวะ เปลี่ยนบรรยากาศได้ตลอดเลย
แม่ คุณนี่เก่งมากกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกนะครับ ที่สามารถโค่นลูกศิษย์ทั้งหมดของปรมาจารย์เป๋าฮื้อลงได้ แต่ก่อนที่คุณจะได้ไปเจอกับท่านปรมาจารย์เป๋าฮื้อ คุณน่ะต้องข้ามศพกับผมไปก่อน อาจจะเฮ้ยขอเก๊กหน่อย
สรุปแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นไม่ใช่ยังไง โอ๊ย โดนอะไรดูไม่ทันสายตาผ้ามัวและเธอไม่ชัดเจน
ฝีมือมีแค่นี้เองนะครับ ที่จะไปใช้เอาชนะท่านปรมาจารย์เป๋าฮื้อน่ะ
ผมว่าคุณอาจจะเข้าใจผมผิดไปหน่อยนะไอ้ที่จริงผมแค่จะไปซื้อไอติม
คุณไม่ต้องแก้ตัวแล้วหรอกครับเพราะว่ายังไงวันนี้คุณก็ต้องแพ้อยู่ที่นี่ รับมือ
โอ้ย เจ้า
ไม่โดนผมนะ ไป
ดีกว่า
คิดหนีอย่างนั้นเหรอครับ
บอกก็รู้ดิ แหมตาเตอจริงๆเลยนะพ่อหนุ่มเนี่ย
พอดีว่าต้องเป็นคนขี้ตื้อไม่งั้นคงไม่ได้เธอเป็นแฟน
โอ้ยน้ำเน่าพอๆกัน
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วขอสักที
โอ๊ยหน้าหันเลยนี่คุณกล้าตบหน้าผมอย่างนั้นเหรอเนี่ยนี่คุณกล้าดียังไงมาตบหน้าผมเนี่ย โอ้โห
จืบ
นี่
จืบ
ไม่
จืบ
ทำไมไม่โดน
ขมับแม่ง
ตบหน้าผมอีกแล้วมาตบซ้ำที่เดิมอีก หน่อยคุณ หาย
ฮึบ สักที สกัดดาวรุ่งเลย
ไอ้ คุณนี่แม่ง
มึงโดนกู มันนี่เลยมันนี่เลย ดอกเนี่ยโดนซะบ้าง โอ้ยเหี้ยกินโคตรแรงเลยฮะ โคตรเจ็บเลยเหี้ย ไปดีกว่า
คุณนี่สุดยอดมากเลยนะเก็บลูกน้องผมได้ทุกคนเลย คุณคงไม่โชคดีหรอก แบบที่ผ่านๆมาหรอกถ้าคุณเจอผมนะ
จริงๆแล้วผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดผมนะ ผมแค่จะไปซื้อไอติมอะ
คุณไม่ต้องแก้ตัวผมรู้จริงๆคุณต้องการมาทำลายสำนักเป่าพึ่งผมใช่ไหมล่ะ
งั้นแสดงว่าเราสองคนก็คงใช้เหตุผลในการคุยไม่ได้
คุณพร้อมแล้วเข้ามาเลย อ่อนหัดน่ะ
โอ้โอ้ จุกเสียดแน่นเฟ้อโอ้แต่ไม่เลอเหม็นเปรี้ยว
ท่าไม้ตาย อาชาสวรรค์ โจมตีมันเลยอาชาของข้า จัดการมาซะอาชาของข้า เก่งมากอาชาของข้า ก็ไม่เห็นมีน้ำยาเท่าไหร่นี่นะ
ว่ายังไงนะ มานี่เลย
เฮ้ยจะทำอะไร เอาด้วยก็ได้วะ
นี่พวกพี่เล่นเฮียอะไรกันเนี่ย พวกหนูจะอาบน้ำจะไปไหนก็ไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ย ไปโอ้ยกลับที่เดิมกลับที่เดิม
เดี๋ยวไปนะครับ แกนี่มันดื้อด้านจริงๆ เจอนี่หน่อย ท่าไม้ตายมังกรสลาตัน
คิดว่ามีอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เจอนี่หน่อยมังกรกินหมี่
เข้ามาเลย
ไม่หวั่นอยู่แล้ว
ต่อยไม่โดน
มาคิดว่าต่อยคนเดียวเดียวอ่ะ
มาดิ
เหยียบเท้านี่
เท้า
เอามาดิเข้ามา
เจ็บอยู่ไม่เหยียบ
เหยียบเข้ามา
คืนมาดิ
นี่เจ้า
ช้าก่อนท่านข้าขอยอมแพ้ ข้าขอถามท่านโปรดรับข้าเป็นศิษย์ได้หรือไม่และท่านทำเยี่ยงใดท่านถึงเก่งได้เพียงนี้
โอ้ข้าไม่ได้เก่งเพียงใดเลยดูแล้วท่านแค่น่าจะอารมณ์ร้อนเฉยๆนะสนใจไปร้านไอเย็นกับข้าไหมล่ะอารมณ์ของท่านน่าจะใจเย็นลงได้นะ
และข้าจะไปที่นั่นได้เยี่ยงใด
มาเดี๋ยวพาไป โอเคถึงละพนักงานไอเย็นทุกท่านน่ารักและ friendly มากเลยอ่ะท่านสามารถสั่งไอติมรสชาติใดก็ได้ที่คุณชอบ
นี่ดูมีโอ้ยติมโอ้ ดูสิท่านเจ้าสำนักไอ
ไม่ต้องพากก็ได้
เอาอีกแล้วเอาแล้วแม่งยืนขวาอีกแล้ว
ติ ม
คุณก็สามารถรับ quest จากพนักงานร่วมสนุกกับทางร้านไอเย็นทำให้คุณรู้สึกไม่เบื่อแน่นอนร้านไอเย็นคาเฟ่นั้นมีกิจกรรมให้เล่นมากมายเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาผ่อนคลายเฮ้ย ช่างมันเถอะ กิจกรรมดีๆอย่างนี้สนุกอย่างนี้อย่าลืมแวะมาเล่นกันด้วยนะ
อย่าลืมแวะมาเล่นกันด้วยนะ
อย่าลืมแวะมาเล่นกันนะ
บอกว่าอย่ายืนทางขวา
อย่าลืมมานะ
โอเคคัดครับ
你有机会和人太等着，甚至装赢了什么人笑着，添加谁的理由如何？只敢跟我背上我的，我的，却叫了得，却奈何途中寻觅一个，江湖难测，谁是强者？谁在一统武林的资格？
小城里岁月流过去，清澈的勇气，洗涤过的回忆，我记得你骄傲的活下去。
我将全的道路交手灵活，我将生命就该完整的活，不错软弱从来不属于我，我们进步出手不能躲。你有机会和人太等着，甚至装赢了什么人笑着，添加谁的理由如何？只敢跟我背上我的，我的，全叫了得，全来跟土城寻觅一个，江湖难测，谁是强者？谁在一统武林的资格？
小城里岁月流过去，清澈的勇气，洗涤过的回忆，我记得你骄傲的活下去。
我将全的道路交手灵活，我将生命就该完整的活，不错软弱从来不属于我，我们进步出手不能躲。